สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมจะไปส่งมอบรถยนต์นะครับ CLS 220D นะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ คันนี้จะเป็นรถสีดำเบาะแดงนะครับ ลูกค้า ชื่นชอบอะไรในรถคันนี้นะครับ แล้วก็มีเหตุผลยังไงนะครับ ถึงได้เลือกเป็นรถยนต์รุ่นนี้นะครับของ Mercedes-Benz เดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้านลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ลูกค้าครับผม โอเคครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์ คุณสุนทรกับคุณหน่อยเนาะ
ครับ
<laughs> เหตุผลเลยที่เลือก รถรุ่น CLS 220D ครับ
บอกดิ
ชอบอะไร
ชอบที่สวยค่ะ
ยกไมค์ขึ้นให้นิดนึง <laughs> ครับ
สวยค่ะ
สวยเท่
เท่
แล้วมีตระกูล
<laughs> เห็นบอกว่าญาติๆเขาใช้ BM กันหมดเลย
ครับครับ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยชอบเบนซ์
ค่ะ
ก็ชอบ ภายนอกภายในหรือชอบอะไรครับ
ชอบทั้งภายนอกภายในนะครับภายในก็
ชอบ
เยี่ยมเยี่ยมดี
รู้
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ วันตอนนู้นนานแล้วเนาะที่ผมเอารถมาให้ลอง
ครับ
วันนั้นคุณสุนทรตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นครับผมส่วนมากผมใช้รถญี่ปุ่น
ครับ
เนี่ยคันแรกของผมที่ใช้รถยุโรปนะครับแต่ญาติพี่น้องเขาใช้กันหมดแล้วแหละผม
ครับ
<laughs> พอดีผมมันคนพอมีสวหน่อยก็ไม่ค่อยได้สน
ไม่ค่อยได้อะไรกับเรื่องรถอะไรเท่าไหร่
ครับครับแต่ว่าเห็นรุ่นนี้มามันสวยก็เลยอยากได้
ครับ ก็ พอจะบอกได้ไหมครับคุณสุนทร ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์ครับ
อ๋อ
แฟรนไชส์พวกบะหมี่นะครับ
ขายบะหมี่เส้นบะหมี่
ครับครับครับ ครับครับทำผลิตเส้น
ทำมานานยังครับ
ทำมาเกือบ20 ปีแล้วมั้ง
ค่ะปี 46ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
อ๋อทำมานานแล้ว
ครับครับ
ก็ พอ จะมีแล้วเนาะ
ครับครับก็พอนั่งได้นะครับ <laughs> ครับครับ
ส่งลูก ส่งลูกเรียบร้อยเรียนจบหมดแล้ว ทีนี้ก็ เป็นของขวัญให้ตัวเองนะครับคันนี้
ครับเป็นของขวัญวันเกิดครับมันเดือนเกิดแต่วันเกิดมันไม่ทันพอดีรถ
เดือนเกิด ไม่ทัน
ครับครับก็เลยเป็นกลายเดือน
มาไม่รถมาไม่ทัน
ครับกลายเป็นเดือนเกิด
<laughs> ครับผม คันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงครับสวยถูกใจ
ชอบครับถูกใจครับถูกใจมากครับ
ครับผม แล้ว การบริการของผมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เยี่ยมครับนี่สุดเยี่ยมแต่ว่าจะช้าไปนิดนึงเรื่องช้าเรื่อง
รถมันช้า
รอรถนาน
รอรถนานแต่ว่าเรื่องอื่น
ดีมากอะค่ะ
service ยังไงสุดยอดครับใช้ได้ครับ
ครับผม อันนี้ลองฝากถึงลูกค้าที่เขาแบบว่ากำลัง คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมรถเบนซ์ อย่างคุณสุนทรนี่ก็คือทำงานมาตั้งเป็น20กว่าปีนะครับ
ครับครับ
เพิ่งจะตัดสินใจซื้อ
ครับ
เหตุผลอะไรที่เราแบบยอมตัดสินใจที่แบบใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อรถคันนี้ครับ
คือมันก็เราทำมาตั้ง ครึ่งครึ่งค่อนชีวิตนะครับ
ครับผม
ทีนี้เวลาเราอยากใช้เราก็อยากใช้รถดีๆรถที่มี หรูๆหน่อยเพื่อให้ของขวัญกับ
ครับ
ความปลอด
ชีวิตของเรานะครับ
อืมครับผม
ภัยความปลอดภัย
มันความปลอดภัยด้วยหลายอย่างนะครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้จะ เอาออกไปขับรถตัวเองขับครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
จะไปตื่นเต้นครับจะไปขึ้นบ้านใหม่พวกด้วย
ครับผมครับ
<laughs>
ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ให้ผมได้ดูแลแล้วก็ขอให้รถคันนี้ก็
ครับ
นำพาแต่ความเจริญมาให้เนาะจะได้ซื้ออีกหลายๆคันให้ลูก
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับโอเคครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับที่ชื่นชอบ Mercedes-Benz มานานแล้วนะครับแล้วก็ทำงาน มานานนะครับหมายถึง ทำงานเก็บเงินนะครับสร้างครอบครัวสร้างธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ วันหนึ่งที่ถึงเวลานะครับถึงโอกาสก็ยังนึกถึง Mercedes-Benz นะครับก็ซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองครับก็ พูดคุยกันกับลูกค้าเนี่ยก็ทำงานมาลำบากมาตั้งแต่แรกเลยนะครับเมื่อประสบความสำเร็จก็เลยอยาก จะให้ของขวัญตัวเองด้วย Mercedes-Benz 1 คันนะครับที่ใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจรถเบนซ์นะครับก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผม ชื่นชอบ Mercedes-Benz ยังไงก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ